สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวโยรุอิจิร่างคริสต์มาสกัน ก็โยรุอิจิร่างนี้เขาเป็นสังกัดยมทูตเนาะแล้วก็เป็นสังหารควินซี่ ลิงก์ของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเนาะก็เป็นในเรื่องของเพิ่ม drop หยดน้ำสีเขียว 30% ในส่วนของคัมภีร์ก็เขาเป็นสาย skill เนาะช่องแรกเราก็ใส่เป็น SP ช่องที่ 2 เป็น Critical ช่องที่ 3 เป็น ATK ช่องที่ 4 จะเป็นเลือดหรือพลังป้องกันก็ได้แล้วแต่ชอบส่วนช่องสุดท้ายก็แนะนำว่ารีเป็น SP หรือไม่ก็ Critical เนาะแต่ถ้าจะเป็นลิงก์เนี่ยก็ SP ดีกว่า แล้วก็ในส่วนของการโจมตีเนาะ skill 1แล้วก็ skill 3แล้วก็การโจมตีปกติเนี่ยจะมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดช็อตถ้าไม่ตายเนี่ยจะติดได้เลย 100% ส่วนท่า2เนี่ยเขาจะเป็น super buff แล้วก็เป็นเพิ่มเลือดด้วยเนาะฮิวเลือด passive เนี่ยก็จะมีตีทะลุกาดได้เพิ่มจำนวนลมฉุกเฉิน1ครั้ง แล้วก็ฮิวหมู่เนาะ อาบีเนี่ยก็จะมีในเรื่องของเพิ่ม damage ของ skill 40% เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย 40% ลด cooldown 12% เพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กสีเขียว 5 ขวด แล้วก็เพิ่ม drop หยาดน้ำสีเขียว 30% ก็เป็นลิงก์ด้วยเนาะ แล้วก็เพิ่ม hit ของ skill 1 hit เพิ่มระยะเวลาติดสถานะผิดปกติ 5 วิ ยืดเวลาท่าเสริมพลังก็ทำให้ buff เขาเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นเนาะ แล้วก็ buff ของเขาเนี่ยมันเป็น super buff ด้วยเนาะ เพราะว่าเขา buff ได้แรงกว่าตัวอื่นด้วย ในส่วนของเครื่องประดับเนาะก็เขาไม่มีตีมุดดินเราก็อาจจะใส่ตีมุดดินไปก็ได้นะ แล้วก็เพิ่มท่าไม้ตายถ้าเกิดอยากให้ท่าไม้ตายเขาแรง แรงๆก็ใส่ไปก็ได้ แล้วก็ใส่ลูกบอลกะโหลก หรือถ้าใครมีก็ถ้วยบดชา ถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นตาลองหัวหน้าหน่วย ก็เป็นตาลองก็ได้เนาะ หรือจะเป็นหมวกก็ได้นะ คือหมวกเนี่ยมันก็ได้ทั้ง SP ทั้ง ATK มันก็จะทั้งตีปกติก็ได้แรงอยู่ แล้วก็ใส่แล้วก็เพิ่ม skill ไปด้วยเนาะ ก็แล้วแต่ โดยเราใส่เป็น ตาลองแล้วก็หมวกลูกบอลกะโหลกไปเนาะ ในส่วนของลิงก์ก็แล้วแต่ชอบเนาะ คือถ้าเกิดอยากให้รี skill เร็วๆเราก็ใส่ลด cooldown ไป ถ้าเราอยากให้เขา skill แรงๆเราก็ใส่พวกเพิ่ม damage skill หรือไม่ก็เลือดเต็ม เลือดเต็มเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของท่าไม้ตายไปด้วยเนาะ แต่ว่าเลือดเต็มมันก็อาจจะใช้ยากตรงที่ว่าเราต้องคอยเลี้ยงเลือดเอาไว้ เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ก่อน ลิงก์ที่เราใส่ก็เป็นลด cooldown 12% 14% 14% เราจะไปลงเป็นน้ำหอมเล็กแล้วกันนะ เขาจะไม่ใช่ผู้สังหารนะสำหรับโยริจิเขาเป็นสังหารควินซี่ ซึ่งมอนเนี่ยเป็นยมทูตกับ ฮอลโล แต่เราก็จะไม่เอาเพื่อนไป เอาไปเลยไปเดียวพอ เดี๋ยวเราเคลียร์มอน โยริจิร่างนี้ก็ เพิ่งได้มาเมื่อ ตอนตู้ครบรอบ8 ปีนะ ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน gameplay ก็จำไม่ค่อยได้นะ เพราะเขาออกมาก็ตั้งแต่คริสต์มาสปีที่แล้ว มันก็ค่อนข้าง นานแล้วเหมือนกันลืมไปแล้ว เรามาดูการโจมตีปกติกัน การโจมตีปกติเขาก็เป็นระยะไกลเนาะ ค่อนข้าง ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่ มันไม่สุดขอบจอขนาด skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill หนึ่งของเขาเนี่ยเป็นด้านหน้าแบบ ค่อนข้างกว้างประมาณนึง ความไกลก็ไกลเนาะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนผลักออกไปเนาะ เพราะว่ามันก็ไล่ตามแอนิเมชันไปเลย เหมือนปูพรม ก็ใช้ได้อยู่เนาะสำหรับ skill หนึ่ง skill สอง skill สองเนี่ยเป็นด้านหน้าแบบกว้างๆ พร้อมกับ buff แล้วก็ heal เลือดไปด้วยเนาะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นข้อเสียเนาะ เวลามันมี buff มีอะไรเนี่ย มันจะรี skill นานกว่าปกติเท่านั้นเอง skill สามก็ทั้งจอเนาะ โดยตัว gameplay เขาเองอ่ะก็ทั่วๆไปเนาะเล่นไม่ยาก แต่ว่า skill สองมันจะมาเสียแค่ว่ามัน skill เนี่ยมันจะค่อนข้างโหลดนาน ใช้เวลาประมาณนี้ ขนาดเราใส่ลด cooldown มา ดูสิสองอัน ยังค่อนข้างใช้เวลารีพอสมควร คือรีนานกว่าท่าสามว่าง่ายๆ ก็เลยค่อนข้างอาจจะเป็นแบบ เล่นลำบากนิดนึง เพราะว่า มันค่อนข้างต้องมานั่งรอ skill แต่ว่าโดยรวมเนี่ยตัวเขาเองอะ skill มันเล่นง่ายเนาะ skill ก็ใช้ง่ายๆไม่มีอะไร แต่ว่ารอ skill เนี่ยจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นสาย skill เนาะ คือพวกตัวละครที่มี buff แล้วเป็นสาย skill เนี่ยมันจะยุ่งยากตรงที่ว่าก็รอ skill เนี่ยแหละ skill สองมันจะ โหลดได้ช้ากว่า skill สามอะ เนี่ย skill สามประมาณ12วิใช่ไหม skill สองมัน โหลดไปประมาณ20นิดๆ19 20นิดๆอยู่ตรงเนี้ย มันก็เลยอาจจะดูแบบค่อนข้าง ลำบากนิดนึง เวลาแบบถ้า skill รีไม่ทันแล้วมอนมาอย่างเงี้ย ต้องหลบดีๆไม่งั้นตายแน่นอน โอเค เดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายกัน
待たせたの。ほい、そら、さあ受け取れ。今宵は特別じゃからな。
ก็ความแรงไม่ได้แรงเท่าไหร่เลยเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใส่เพิ่มท่าไม้ตายด้วย เราไม่ได้อัพอะไรมาเลย แต่ว่าความแรงเขาไม่ได้แบบ สักเท่าไหร่ แต่มันไม่ประมาณเกือบครึ่งหลอดก็ยังโอเค พอใช้นะ แต่โชคดีที่ว่า
いい夢見られたかの。
สถานะเขาเป็นช็อตเนาะก็เลยทำให้ stun บอสไว้ได้ ไม่งั้นก็โดนสวนอาจจะตายแทน เดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบกัน ถ้าเป็นสังหารควินซี่สีแดงเนาะ ก็มีตอนนี้มีทั้งหมด4ตัวละคร ซาเอล ฮาริเบล ปู และโยรุอิจิ ซึ่งถ้าเทียบแบบ เอาแบบเหมือนเขาเป๊ะๆเลยคือตีระยะไกลเนาะ คือตีสีฟ้า แล้วก็ไปสาย skill เนี่ยก็จะเป็นสายเอลแดง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าระหว่างสายเอลแดงกับโยรุอิจิ แต่สายเอลแดงเนี่ยสู้โยรุอิจิไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น ยังไงโยรุอิจิก็ดีกว่า เพียงแต่มีปู่ มันเลยทำให้โยรุอิจิตัวเนี้ย ค่อนข้าง ไม่ได้คือ gameplay แล้วก็อาบิเนี่ยไม่ได้ดีกว่า เพียงแต่ว่าโยรุอิจิเนี่ยเขามีในเรื่องของ drop น้ำหอมและหยาดน้ำอยู่เลยดีกว่าปู่เนาะ ดีกว่าแค่ตรงนี้เลย คือโอกาสได้ใช้อ่ะมี เพราะว่าถึงเขาจะเหมือนกับปู่แล้วปู่เขามีตีทะลุเกาะ สีแดงด้วยเนี่ย มันก็ไม่ได้มีผลมากเพราะว่าโยรุอิจิเขาเป็นสายฟาร์มเนาะมันก็ปู่เนี่ยเขาไม่สามารถฟาร์มอะไรได้อยู่แล้ว แบบเขาไม่มี drop น้ำหอมไม่มี drop หยดน้ำอะไรเงี้ยมันก็คนละอย่าง แต่ถ้าพูดแบบไม่นับเรื่อง drop อะไรได้เนี่ยยังไงปู่เขาก็ top เนาะอันดับหนึ่งอยู่แล้วในตอนนี้เลยถ้าเป็นสังหารควินซี่สีแดงด้วย เพราะฉะนั้นก็โยริจิเนี่ยก็ได้ใช้เนาะ raid boss ก็ใช้ได้ เพราะว่าเขา drop ได้2อย่างเลย เอาไปลง co-op ก็ใช้ได้ gameplay เขาก็โอเคเนาะแล้วก็เขาก็เป็นตัว sup ที่ดีเพราะว่าเขามีทั้ง buff แล้วก็ heal เลือดก็ค่อนข้างเวลาลงทั้ง raid boss ทั้ง co-op เนี่ยมันก็ช่วยเพื่อนในทีมได้ดีอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลย ก็สำหรับโยรุอิจิร่างนี้เนาะก็ gameplay ก็โอเคเนาะแล้วก็ท่า2เขาเป็นทั้ง buff แล้วก็ให้เลือดเนี่ยก็ค่อนข้างมีประโยชน์ในการเล่น raid boss หรือว่า co-op แต่ว่าเล่นคนเดียวเนี่ยมันก็อาจจะดูลำบากนิดหน่อยเพราะว่า skill 2เขาจะรี cooldown ช้ากว่าปกติเนาะมันค่อนข้างรีนานกว่าท่า3ด้วย มันก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ แล้วก็ประโยชน์หลักๆของเขาคือลิงก์นะเพราะว่าเขาเป็นลิงก์เพิ่ม drop หยาดน้ำ30%ก็เอาไปลิงก์ให้กับตัวละครที่เพิ่ม drop ก็ได้หรือเอาตัวเขาเองเนี่ยไปเล่นเองก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็เขาเนี่ยเพิ่ม drop น้ำหอมเล็กด้วยก็เอาไปเล่น raid boss ได้ดี co-op ก็เล่นได้เนาะ หรือถ้าใครไม่เล่นก็ลิงก์เนาะอย่างที่บอก แต่ว่าในเรื่องของถ้าเป็นผู้สังหารควินซี่เนาะก็อย่างที่ดูเนาะเขาชนกับปู่ ถึงจะไม่ได้100%มากแต่ก็เกือบอีกแค่ตีทะลุตีสีแดงกับสีฟ้าเท่านั้นเองเพียงแต่ปู่เขาเองเขาก็มีตีทะลุเกาะ สีแดงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ตีได้หมด ซึ่งโยรุอิจิร่างนี้นอกจากเอาไปเพิ่ม drop เนี่ยเขาก็คงไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่เพราะเขาตัวเขาเนี่ยมันไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่ว่าก็เป็นตัว sup ที่ดีเนาะอย่างถ้าเกิดเราตีกิล เราอาจจะอัพโยรุอิจิเนี่ยไปเป็น sup เนาะเพราะว่าเขาเป็น buff แล้ว buff ของเขาเป็น super buff ด้วยก็ค่อนข้างดี ถ้าเกิดแบบเราอยากระเบิดกิลอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเอาโยรุอิจิเนี่ยไปเป็นตัว sup ก็ได้เหมือนกัน ก็โดยรวมก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่าตัวเขาก็มี buff มีจริงๆตัวเขาอะประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะ เพราะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ buff ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลิงก์หรือว่าตัวเพิ่ม drop น้ำหอมด้วยอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้าง มีประโยชน์พอสมควรเลยเนาะแต่หลักๆเราก็คิดว่าคง น่าจะเอาไปเพิ่ม drop เป็นลิงก์หรือไม่ก็เล่น raid boss อะไรประมาณนี้ โอเคก็สำหรับโยริจิก็เท่านี้เลยละกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย